ในที่สุดก็มาถึงจุดที่ต้องพูดเรื่องนี้จนได้เนาะ คือจริงๆแล้วคิดว่าจะไม่ได้พูดอีกแล้วนะ เพราะเข้าใจว่าเคลียร์จบไปแล้ว และเขาก็ดูจะเข้าใจแล้วตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ แต่สุดท้ายอยู่ๆก็เหมือนเดจาวูอะทุกคน อยู่ดีๆคือ เรื่องนี้มันก็วนกลับมาหาพี่อีกเมื่อไม่กี่วันมานี้นะคะ คือเรื่องของเรื่องคือเกิดจากเมื่อช่วงปลายปี 66 เนาะ ปีที่แล้ว มีกลุ่มแฟนคลับคู่จิ้นกลุ่มเล็กๆ DM มาหาพี่เนาะ คือเขามาคุยแบบ คุยเรื่องเดียวกันที่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน เหมือนประชุมกันมาว่าต้องคุยกับพี่เรื่องนี้นะอะไรแบบเนี้ย ซึ่งพี่ก็ไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วคือแค่คนคนเดียวหรือใช้หลายแอคหรือมีหลายคนอันนี้พี่ไม่แน่ใจจริงๆ แต่เรื่องที่เขามาคุยเหมือนประชุมกันมา เขาเป็นแฟนคลับต่างชาตินะคะ ไม่แน่ใจว่าคือประเทศไหนพี่ก็ไม่ได้ไปตามส่องตามดูเนาะ แต่เขาพิมพ์มาเป็นภาษาอังกฤษ แล้วต้องออกตัวก่อนว่าเขาพูดกับพี่ดีมาก ตลอดหลายวันที่คุยกันเขาสุภาพกับพี่มาก ไม่มีตรงไหนที่ก้าวร้าวเลย เริ่มแรกเลยพวกเขาถามพี่ก่อนว่า พี่รู้ไหมว่านักแสดงท่านเนี้ย ที่พี่รู้จักเนี่ย เขากำลังคบหากับใครคนหนึ่งอยู่ แล้วเขาก็ แคป IG คนนั้นส่งมาให้พี่เลย นี่คบคนนี้ พี่ก็เลยถามกลับไปว่ามันสำคัญด้วยเหรอว่าพี่จะรู้ไหม สิ่งสำคัญคือพวกคุณกำลังต้องการจะพูดอะไรกับพี่มากกว่า ให้เข้าเรื่องพวกคุณมาเลย เขาก็บอกกับพี่ว่า อยากขอร้องแบบ please เลยนะ อยากขอร้องให้พี่ไปบอกนักแสดงท่านหนึ่ง ให้เลิกกับคนที่กำลังคบกันอยู่ตอนนี้ พี่เลยถามกลับไปว่าเพราะอะไรถึงอยากให้นักแสดงท่านนั้นเลิกกับคนที่กำลังคบกันอยู่ เขาก็ตอบว่า เพราะการกระทำแบบนี้มันคือคนที่กำลังทรยศและกำลังหักหลังคนที่รัก พี่ก็ ด้วยความที่พี่อ่ะไม่รู้ถึงกระแสคู่จิ้นว่ามันยังไงอ่ะ มันขนาดนี้เหรออะไรเงี้ยพี่ไม่เคยรู้เลย พี่ก็เลยถามกลับไปว่า คือหักหลังใคร อันนี้พี่ไม่เข้าใจ เขาก็ตอบชื่อนักแสดงอีกคนนึงมา ซึ่งพอพี่ฟังแล้วพี่ก็อ๋อ ที่แท้คือแฟนคลับคู่จิ้นนี่เอง จากนั้นเขาก็พิมพ์มายาวมากๆ เขาทนไม่ได้ที่มันจะต้องเป็นแบบนี้ เขาสงสารนักแสดงอีกคนที่ต้องเจ็บปวด ในขณะที่อีกคนมีแต่ความซื่อสัตย์แต่อีกคนกลับทำแต่เรื่องที่แสดงความทรยศหักหลังบลาบลาบลา อันนี้พี่แปลจากภาษาอังกฤษเนาะ ถ้ามีความหมายตรงไหนผิดไปหรือมันเวอร์วังไปก็ต้องขออภัยด้วย คือครั้งนั้นเป็นการคุยที่เยอะมาก พี่เองก็พยายามพูดให้เขาเข้าใจจนเหมือนว่าเขาจะเข้าใจ หรือไม่เขาก็น่าจะรำคาญพี่มากกว่าเพราะว่าไม่ว่าเขาจะพูดอะไรมาพี่ก็ดันตอบเขาได้หมดอ่ะเหมือนพี่ไปต้อนเขาให้จนมุมแบบไม่รู้ว่าควรต้องไปยังไงต่ออะไรแบบเนี้ย สุดท้าย ก็เหมือนเขาเหนื่อยอ่ะ แบบประมาณว่าอาศัยคนอย่างพี่ก็คงไม่ได้ละอะไรเงี้ย อารมณ์ว่ากูอยากให้มึงไปบอกให้เขาเลิกกันมึงดันมาสอนมาอธิบายนั่นนี่กูอะไรประมาณเนี้ย เขาก็เลยคงแบบไม่ขอร้องพี่ต่อดีกว่า ก่อนแยกย้ายเขาก็ขอโทษพี่ที่มาพูดเรื่องนี้กับพี่และ ขอบคุณพี่ที่อธิบายเหตุผลในหลายๆเรื่องให้เขาฟัง แล้วเขาก็บอกกับพี่ว่าต่อไปนี้เขาก็คงไม่ติดตามนักแสดงท่านนั้นละ เขาจะติดตามแค่อีกคน พี่ก็บอกเขาไปว่ามันเป็นสิทธิ์ของคุณเนาะอะไรที่คุณทำแล้วมีความสุขให้คุณทำแบบนั้นไปเลย หลังจากนั้นเขาก็หายไปค่ะ จนกระทั่งล่าสุด ก็มีอะไรแบบนี้กลับมาหาพี่อีกแบบแดจาวูมากอะ คือข้อความทุกอย่างมันเหมือนเดิมแพทเทิร์นเดิมๆ ที่ คือถ้าแคปหน้าจอแล้วเทียบกันมันคืออันเดียวกันเลยอะทุกคน แต่เป็น account ใหม่นะ คือไม่แน่ใจอีกแล้วว่าเป็นกลุ่มเดิมใช้บัญชีใหม่หรือเป็นคณะใหม่ พี่เห็นแล้วก็แบบเฮ้ย อะไรแบบนี้มันยังไม่หายไปอีกเหรอวะ มันนานมากแล้วนะ วันนี้ถ้าใครได้เข้ามาฟังเนาะ อะไรที่พี่พูดออกไปถ้าผิดหูผิดใจใครไม่อยากให้โกรธกัน แต่อยากให้เก็บเอาไปคิดว่ามันจริงไหม และไหนๆก็ได้มีโอกาสพูดแล้วพี่ก็จะถือวาระนี้เป็นการเคลียร์ใจให้จบครบทุกประเด็นเกี่ยวกับประเด็นอะไรพวกนี้เลยละกัน ก็ว่ากันด้วยประเด็นนี้ก่อนเนาะ ที่ให้พี่ไปบอกนักแสดงเลิกกับคนที่คบอยู่ คือ จะพูดยังไงดี พี่จะบอกว่าพี่ไม่เคยยุ่งเรื่องส่วนตัวของนักแสดงเลย ไม่ว่าจะใครก็ตามนะคะ เพราะพี่ถือว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา เวลาที่น้องๆเล่าให้พี่ฟังว่ากำลังคบใครอยู่หรือกำลังคุยอะไรกับใคร เชื่อไหมว่าพี่ไม่เคยถามเขาเลยว่าใครเหรอลูก ขอดูรูปหน่อยสิเขาเป็นคนดีไหมพามาเจอหน่อย พี่ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย แต่พี่จะบอกกับน้องๆไปแค่ว่าก็ดูกันให้ดีๆให้มั่นใจก่อนแล้วค่อยเปิดตัวนะลูก พี่จะบอกกับน้องๆแค่นี้เลย แน่นอนว่าพี่ไม่อยากให้นักแสดงไม่ว่าใครก็ตามอะพี่ไม่อยากให้เขามีแฟนเลย พี่มองในเนื้องานความนิยมของนักแสดงคนนั้นจะลดลง ต่อให้ยังดังอยู่ความนิยมก็ลดลง เพราะคนดูเขาจะไม่จิ้นอีกต่อไปแล้วไม่ว่าคุณจะไปเล่นคู่กับใคร แต่สุดท้ายนะ พี่ก็เคารพการตัดสินใจของพวกเขา มันอยู่ที่ว่าเขาจะเลือกอะไรอะ มันเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาทำได้และ มันคือความสุขของเขาที่ พี่หรือใครก็ตามไม่สามารถให้กับเขาได้อะเข้าใจปะ กลับมาที่ประเด็นนี้ที่คุณอยากให้นักแสดงคนหนึ่งเลิกกับคนที่คบอยู่แล้วกลับมาคบกับคู่จิ้นเหมือนเดิม คำถามจากพี่คือเขากับคู่จิ้นไปคบกันตอนไหน ทำไมพี่ถึงไม่เคยรู้ว่าเขาคบกัน เขาก็ส่งรูปมาพี่ถามเขาไปเขาก็ส่งรูปมาส่งเป็นโมเมนต์แบบที่เวลาน้องไปออกอีเวนต์น่ะ ก็เป็นโมเมนต์ร่วมงานกันปกติเล่นกันปกตินู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันเป็นภาพนิ่งเนาะมันอาจจะมีภาพที่แบบว่าใกล้ชิดกันมองตากันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย พี่ก็บอกเขาไปว่าสิ่งที่พี่เห็นมันไม่มีตรงไหนที่บอกว่าเขาคบกันเลย ที่พี่เห็นน้องหลังบ้านมันมากกว่านี้อีกเวลาที่เขาเล่นกันน่ะ คือถ้าคุณมาเห็นคุณก็คงคิดไปถึงขั้นว่า สองคนนี้ได้กันแล้วอะ มึงไปอยู่ร่วมหอลงกันแล้วอะไรประมาณเนี้ย พี่จะบอกว่า น้องๆนักแสดงนะไม่ว่าชายหรือหญิงหรือชายชายหรือหญิงหญิงอะไรอะ เขาจะได้ทำงานร่วมทุกข์ร่วมสุข กันจนแบบว่ามันสนิทกันแบบสนิทใจอะนึกภาพไหมทุกคน มันก็จะมีความใกล้ชิดกันเล่นกันได้อย่างไม่ต้องมีระยะห่างอะ เก็ตไหม คือพี่ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะแต่มันมองยังไงมันก็ไม่เห็นจะเป็นโมเมนต์ของคนที่เป็นแฟนกันเลยอะ ยิ่งหลังบ้านยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลย พี่มองว่ามันเป็นแค่ความต้องการของพวกคุณที่อยากให้มันเกิดขึ้นจริงนอกจอก็แค่นั้นเลย การที่คนดูซีรีส์ดูละครแล้วอินจนจิ้นพี่ชอบนะ พี่รู้สึกว่ามันเป็นอีกตัวชี้วัดว่าผลงานของเราประสบความสำเร็จละ คนดูแล้วอินจนอยากให้เขาได้กันจริงๆ พี่ก็เป็น เวลาเราทำละครแล้วเรารู้สึกว่าไอเด็กสองคนเนี้ยทำไมมันเหมาะสมกันจังวะเราอยากให้มันแบบเป็นแฟนกันนะเราก็แอบเชียร์แอบลุ้นให้เขารักกันจริงๆมีเยอะเลยมีบ่อยด้วยแต่สุดท้ายแล้วอ่ะคือถ้าน้องๆเขา spark กันและรักกันจริงมันก็ดีไป ยกผลประโยชน์ให้กับแฟนคลับคนดูไปเลยว่าอ่ะคุณก็มีความสุขกันต่อไปที่ได้เห็นเขารักกันแบบมีความสุขกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ามันไม่ได้รักกันแล้วเรายังจะไปบังคับให้มันรักกันเนี่ย มันยังไงวะเนี่ย เข้าใจไหมว่าคนมันจะรักกันน่ะต่อให้ฟ้าถล่มโลกทลายมันก็รักกัน มันจะทำทุกวิถีทางเพื่อรักกันจนได้แม้แฟนคลับคนดูไม่ชอบไม่เห็นด้วยมันก็จะรักกันคือมันไม่จำเป็นต้องมาถามความเห็นใครหรือต้องมาอาศัยเสียงเชียร์จากพวกเราหรอก เพราะมันไม่มีใครห้ามไม่ให้พวกเขารักกัน แต่ถ้ามันไม่ได้รักกันมันก็คือไม่รักกันไงทุกคน จะไปบังคับให้เขารักกันได้ยังไง แล้วถ้าคุณยังยืนยันว่ายังไงฉันก็อยากให้เขาคู่กันเขาต้องรักกันคู่จิ้นคนนี้ต้องเป็นคู่ของคนนี้เท่านั้น ฉันถึงจะมีความสุข พี่ถามหน่อยว่าถ้าสมมุติศิลปินดารานักแสดงเขายอมทำตามที่พวกคุณต้องการน่ะ โดยที่เขาไม่ได้รักกันแบบแฟน แต่ต้องอดทนใช้ชีวิตร่วมกันแบบแฟนเพื่อให้แฟนคลับมีความสุข ไม่ว่าหลังบ้านจะอึดอัดทุกข์ใจแค่ไหนก็ตาม คุณจะรู้สึกยังไง ถ้าต้องมารับรู้ว่าเขาต้องทำขนาดนี้เพื่อคุณ คุณจะรับมันได้ไหมกับเหตุการณ์แบบนี้ ถ้าคุณตอบว่ารับได้สิ ฉันไม่สนใจอยู่แล้ว ลับหลังฉันจะเป็นยังไงก็ช่างดิ ฉันพอใจแล้ว ฉันมีความสุขมากแล้วที่เห็นเขารักกันต่อหน้าฉัน อันนี้สำหรับพี่นะ คุณโคตรเลือดเย็นเลย โคตรใจร้ายเลย โคตรเห็นแก่ตัวเลยว่ะ แบบนี้พี่มองว่าคุณไม่ได้รักศิลปินดาราคนนั้นจริงๆ แต่คุณรักแค่ตัวของคุณเอง คุณแค่อยากให้ศิลปินดาราทำเพื่อสนองความต้องการของคุณเองเท่านั้น คุณไม่ได้สนใจว่าเขาจะมีความสุข หรือมีความรู้สึกยังไง คุณคือแฟนคลับที่ปลอมนะสำหรับพี่ และพี่อยากถามพวกคุณบ้างนะ ถ้าวันหนึ่งพี่ไปบอกพวกคุณว่าเฮ้ย มึงหยุดคบกับแฟนมึงคนนี้เลยนะ แล้วไปคบกับคนที่พี่อยากให้คบ พี่ต้องการให้พวกคุณคบกับคนที่พี่เลือกให้ เท่านั้น คุณทำมันได้ไหม ลองตอบพี่มาสิว่าพวกคุณทำมันได้ไหม พี่ตอบให้เลยว่า ไม่มีทางที่พวกคุณจะทำได้ แถมพวกคุณจะด่ากราดใส่พี่อีกเป็นชุดว่าอ้าวอีนี่มึง บ้าปะเนี่ย อยู่ดีๆจะมาให้กูทิ้งแฟนกูไปรักกับคนที่กูคิดว่าเขาเป็นแค่เพื่อนพี่น้อง ก็นี่ไงมันไม่ได้ไง คนมันจะรักกันทำยังไงมันก็รักกัน แต่คนที่มันไม่รักกันต่อให้คุณจะไปจับเขามัดติดกันไว้เขาก็ไม่รักกันนี่มันคือเรื่องจริงไง แล้วประเด็นที่ถามมาว่าทำไมไม่เปิดตัวให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย ทำไมปิดบังอยู่แบบนี้มันไม่ต่างจากคนที่กำลังทรยศหักหลังคนที่รักเลย คือคุณเข้าใจไหมว่าคนมันกำลังอยู่ในระยะของการคบหาศึกษาดูใจ เข้าใจคำนี้ไหม คือมันเป็นระยะของการเรียนรู้กันน่ะ สุดท้ายแล้วมันอาจจะไปกันรอดหรือไปกันไม่รอดมันก็เกิดขึ้นได้ไง แล้วการที่เป็นคนสาธารณะการเปิดตัวเรื่องพวกนี้มันต้องมีความมั่นใจแล้วระดับหนึ่งว่าจะไม่โป๊ะ เพราะถ้ารีบเปิดตัวแล้วโป๊ะอ้าวสังคมโซเชียลลุมประนามหยามเหยียดอีก คือมันต้องมีการตกลงกันสองฝ่ายแล้วว่าจะเปิดตัวนะเว้ย มันไม่ใช่ว่ามึงตกลงจะคุยจะคบกับใครก็เปิดตัวเลย พี่ว่าแบบนี้คือมึงบ้าไปแล้วนะ สมมติพี่ตัดสินใจคุยกับนายเอ คือยังไม่ทันจะอะไรเลยกูก็ประกาศให้คนรู้ทั้งหมู่บ้านละ พี่เป็นบ้าไปแล้ว ไม่ต้องเป็นคนดังคนเดิงอะไรหรอก คือมันต้องมีระยะของการคบกันจนแน่ใจระดับหนึ่งแล้วว่าเธอ เราคือคนคุยกันนะ ยิ่งเป็นคนที่มีชื่อเสียงยิ่งต้องรอให้ชัวร์ก่อนค่อยเปิดตัวเพราะอะไรรู้ไหม ผลของการเปิดตัวจะไม่สามารถเดาได้เลยเว้ยว่าจะเกิดอะไรขึ้น จะดีจะไม่ดีไม่รู้เลยต้องอาศัยดวงอย่างเดียว คือถ้าเปิดแล้วคนชอบก็จบไปดวงดี โชคดีไป แต่ถ้าเปิดแล้วผลออกมาด้านลบนี่คือพินาศเลยนะ แล้วถ้ายิ่งอีกคนเป็นคนธรรมดาด้วยแล้วนะ ส่วนใหญ่ผลกระทบจะไปตกอยู่ที่คนนั้นแทบจะหมดเลย เขาจะถูกตามจิกตามด่าเหมือนเขาไปฆ่าใครตายมา เหมือนเขาทำผิดร้ายแรงระดับชาติอะไรแบบนี้เลย และเคสนี้นี่ขนาดเขาไม่เปิดตัว พวกคุณยังไปตามลาวีเขาไปส่งสติกเกอร์อ้วกใน IG เขาไป DM ด่าเขาต่างๆนานาแล้วพอถูกเขาบล็อกก็โกรธเขาเกลียดเขาไม่พอใจเขาเที่ยวไปปล่อยข่าวว่าคนนี้นิสัยแย่คนนี้นิสัยไม่ดีไม่เหมาะกับดาราคนนี้เลยบาบาบา เอาดีๆนะมนุษย์เราอะ ใครมันจะไปบล็อกคนที่เราไม่รู้จักวะ ถ้าพวกคุณไม่ไปแสดงอะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่า โอ๊ยคนนี้ไม่ปลอดภัยคนนี้เป็นพลังลบ คนนี้ดู ลุกลานอะ คนนี้ดูไม่เป็นมิตรอะ ถ้าเป็นพี่พี่ก็บล็อกนะ แต่กรณีเนี้ยพี่รู้สึกว่าเขาให้เกียรติแฟนคลับมาก พี่เห็นเขาก็อยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของเขาแบบเงียบๆไม่เคยแสดงตัวอะไรเลยไม่เคยเกรี้ยวกราดใส่แฟนคลับที่ไปละลาน ทั้งที่เขาก็ไม่ได้ทำผิดอะไรอะ คือเขาก็อยู่ของเขาดีๆเลยเป็นพวกคุณที่ไปยุ่งกับเขา คุณลองคิดดูนะถ้าวันหนึ่งคุณได้เป็นแฟนตัวจริงของดาราที่คุณชื่นชอบอะหรือเป็นแฟนของดาราใครก็ได้ที่คุณอาจจะไม่ชื่นชอบแต่พรหมลิขิตบ้าบอหาเหวอะไรมันกำหนดให้มันเกิดขึ้นน่ะ คุณจะทำยังไงวะ คุณจะรับได้ไหมถ้าต้องเจอกับสถานการณ์แบบนี้ คือการรักศิลปินดาราจนเกิดการคาดหวังไปต่างๆนานาพี่ว่ามันไม่ใช่เรื่องผิด แต่การคาดหวังที่มากจนเกินขอบเขตจนล้ำเส้นไปถึงเรื่องส่วนตัวหรือบังคับให้เขาทำในสิ่งที่เขาไม่เต็มใจทำอ่ะพี่ว่าใจร้ายเกินไป คุณต้องแยกแยะให้ได้ก่อนนะว่าอันไหนคือผลงานการแสดงกับอันไหนคือชีวิตจริงเว้ย อย่าเอามาปนกันวุ่นวายจนเกิดดราม่าด่ากันเต็มไปทั้งโซเชียล พวกคุณต้องหยุดหลอกตัวเองและหยุดบังคับให้ศิลปินดาราต้องทำในสิ่งที่พวกคุณอยากให้เขาเป็นเว้ย คุณต้องหยุดการกระทำแบบนี้ก่อน แน่นอนว่าพี่อ่ะเคยพูดเอาไว้ว่าศิลปินดารานักแสดงทุกคน เมื่อคุณตัดสินใจที่จะเข้ามาทำอาชีพนี้แล้ว นั่นแสดงว่าคุณคือคนสาธารณะ คุณไม่มีสิทธิ์มาพูดคำว่าอยากมีเวลาส่วนตัวอยากมีความเป็นส่วนตัวหรืออะไรก็ตามที่มันส่วนตัว พี่พูดแบบนั้นไว้จริง แต่อย่าไปเอาเรื่องนั้นมารวมกับเรื่องนี้ เพราะมันคนละเรื่องกัน คุณลองกลับไปตั้งใจฟังดีๆสำหรับเรื่องนี้การที่ศิลปินดารานักแสดงคนไหนก็ตาม ที่เขายังไม่พร้อมเปิดตัว นี่มันคือเรื่องส่วนตัวของเขาไง คนสาธารณะไม่จำเป็นต้องเปิดเผยทุกเรื่องในชีวิตให้คนรู้ถ้ายังไม่พร้อม เพราะไม่ใช่เรื่องจำเป็นที่คนจะต้องรู้ คนสาธารณะไม่ใช่คนที่คุณจะสามารถเข้าไปก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของเขาได้ เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวเขา ไม่ใช่เรื่องของพวกคุณเลย พวกคุณก้าวก่ายผลงานการแสดงของเขาได้ แต่พวกคุณไม่มีสิทธิ์เข้าไปก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวเขา เข้าใจคำว่าเรื่องส่วนตัวไหมอะ อะไรที่เขาไม่ได้เปิดเผยให้พวกคุณรู้ มันก็แสดงว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวไง เข้าใจปะเนี่ย ศิลปินดารานักแสดงทุกคน เขาก็คือคนเนาะ เขามีชีวิตมีจิตใจมีความรู้สึกเจ็บได้ร้องไห้เป็นเหมือนกับพวกเราเลย ต่อให้เขาจะเป็นคนของสาธารณะ แต่เขาก็ต้องมีจุดที่มีความเป็นส่วนตัวของเขาบ้างหรือเปล่าวะ อย่าลืมนะเว้ยว่าเวลาแทบจะ 99% เขาให้พวกคุณหมดเลยนะ แต่เพียงแค่ 1% ที่เป็นสิทธิ์ของเขา คุณให้เขาไม่ได้กันเหรอวะ ความเป็นส่วนตัวแค่ 1% เองนะ คุณให้เขาไม่ได้เหรอ พี่จะบอกว่าต่อให้เขามีความสุขเวลาอยู่กับพวกคุณมากแค่ไหน แต่สุดท้าย เขาก็อยากมีช่วงเวลาที่เขาสามารถหายใจได้สะดวก หรือมีพื้นที่ที่เขาสามารถทำอะไรที่อยากทำได้โดยไม่ต้องนึกถึงภาพลักษณ์ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวลอะไรใดๆทั้งสิ้นน่ะ คุณให้เขาไม่ได้เหรอ มันแค่นี้เองอะ อย่างนักแสดงคนนี้ที่พวกคุณบอกให้พี่ไปบอกให้เขาเลิกกับคนหนึ่งแล้วมาคบกับคู่จิ้น พี่รู้สึกว่าเฮ้ย พวกคุณรู้ไหมว่าเด็กคนนี้เขาทุ่มเทกับงานมาก อาทิตย์หนึ่งมี7วันมันทำงานไปแล้ว10วัน ป่วยแล้วป่วยอีกแต่ก็ลากสังขารไปทำงานจนป่วยซ้ำซ้อนจนคือแบบ หมอที่รักษามันนะไม่รู้ว่าต้องจ่ายยารักษาโรคไหนให้มันก่อนดีอะเขาลากเลือดมากนะเว้ย เพื่ออะไรรู้ป่ะ เพื่อให้มีผลงานคุณภาพออกมาให้แฟนคลับได้ดูไง แล้วรู้ไหมว่าไอเด็กคนนี้มันรักแฟนคลับของมันมากๆเลยนะ พี่ไม่เคยได้ยินมันบ่นอะไรให้แฟนคลับเลยแม้แต่ครั้งเดียว ขนาดมีคนที่เคยเป็นแฟนคลับแล้วกลายมาเป็นแอนตี้มาต่อต้านมาด่านั่นนี่เพราะเรื่องจิ้นไม่จิ้นเนี่ย น้องก็ไม่เคยว่าอะไรเลย เชื่อไหมว่าพี่ไม่เคยได้ยินเด็กคนนี้พูดอะไรที่ไม่ดีเกี่ยวกับแฟนคลับเลยตั้งแต่รู้จักกันมาจนทุกวันนี้ และน้องจะบอกพี่เสมอว่าไม่เป็นไรพี่แอมผมโอเค เราไปห้ามความคิดคนไม่ได้เราก็ทำหน้าที่ของเราไปอย่างดีที่สุดก็พอ คือพี่จะได้ยินอะไรแบบนี้อยู่ตลอด พี่ไม่เคยเห็นเด็กคนนี้เบื่อแฟนคลับเลยแม้ว่าแฟนคลับจะมารูปแบบไหนก็ตาม คนแบบนี้มันไม่ได้มีเยอะนะเว้ย พี่พูดในฐานะที่พี่เห็นมาทุกรูปแบบแล้วทำไมคุณถึงไม่รักเขากับสิ่งที่เขาเป็นแบบนี้วะ ทำไมถึงอยากบังคับให้เขาเป็นในสิ่งที่พวกคุณอยากให้เขาเป็นน่ะ มัน ใจร้ายไปอะ และมาอีกประเด็นที่แฟนคลับไม่อยากให้ศิลปินดาราที่ชอบมีแฟน คือไม่ให้มีเลยอะ นึกภาพออกไหม อันนี้คุณก็ใจร้ายไป จริงๆพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากให้นักแสดงมีแฟนเหมือนที่พี่พูดไว้ตอนต้นเพราะพี่มองในมุมของงานอย่างที่พูดไว้แหละ ความนิยมมันจะลดลงคนไม่จิ้นแล้ว บางคน drop มาก drop น้อยบางคนสูญหายไปเลย แต่ทั้งหมดทั้งมวลคือความนิยมลดลงแน่ๆเมื่อมีแฟน ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็แค่สิ่งที่เราคิดว่ามันจะส่งผลอะไรกับงาน แต่ถ้ามองในอีกด้านหนึ่ง เราต้องอย่าลืมนะเว้ยว่าเขาคือคน คนที่มีชีวิตอะแก เขาก็ต้องมีชีวิตที่เป็นของเขา เขาต้องมีครอบครัวที่มีคนที่จะคอยเคียงข้างดูแลเขาไปจนแก่จนเฒ่าตายไปอะ นึกภาพออกปะ พวกคุณอย่ามาพูดว่าไม่ต้องมีแฟนก็ได้เพราะพวกคุณสามารถดูแลศิลปินดาราที่ชื่นชอบได้มันเป็นไปไม่ได้ไง ความจริงข้อนี้มันแทบไม่มีอยู่จริงในชีวิตโลกนี้เลย พวกคุณจะไปตามดูแลเขาไปจนแก่จนเฒ่ามันเป็นไปไม่ได้พี่เองก็ไม่สามารถไปตามดูแลน้องๆจนแก่เฒ่าได้ เพราะฉะนั้นเราต้องให้โอกาสเขาได้เริ่มต้นที่จะคบหาดูใจกับใครเว้ย เพื่ออะไร ก็เพื่อที่เขาจะได้เจอใครสักคนที่รักเขาจริงแล้วอยู่ด้วยกันไปจนตลอดชีวิตคอยดูแลคอยอยู่เคียงข้างไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรเขาจะต้องมีคนคนนั้นอยู่ในชีวิตจริงของเขา พวกคุณจะไปบังคับให้เขาไม่มีแฟนมันเป็นไปไม่ได้ พวกคุณจะไปตามเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวเขาเหรอตอนที่เขาป่วยตอนที่เขาแก่อะมันก็เป็นไปไม่ได้ไงนี่มันคือเรื่องจริงที่พวกคุณต้องยอมรับมันเว้ย และมาอีกประเด็นหนึ่งแฟนคลับบอกว่าก็อนุญาตให้ดาราศิลปินมีแฟนได้แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ คำถามจากพี่คือ แล้วเขาต้องรอมีตอนไหนเมื่อไหร่กี่โมงใครจะเป็นผู้มีอำนาจกำหนดเรื่องนี้ ต้องรอให้แก่หนังเหี่ยวแบบพี่เลยไหมอ่ะมันไม่มีใครเอาแล้วนะโว้ยรุ่นเนี้ย เนี่ยแล้วมันก็ม้วนกลับมาที่ประเด็นเดิมคือคนเรามันจะต้องมีระยะเวลาในการคบหาศึกษาดูใจกันไง คือถ้าคนคนนี้มันไม่ใช่ก็ต้องลองคบคนใหม่ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเจอคนที่ type ตรงกันและไปกันได้จริงๆไง พวกคุณต้องให้โอกาสเขาได้เริ่มคบหาศึกษาดูใจใครสักคน แล้วก็คอย support คอย อวยพรให้เขาได้เจอกับคนที่ใช่เพื่อที่ไอ้คนคนนี้มันจะได้เป็นตัวแทนเรา ในการช่วยดูแลศิลปินดาราที่เราชื่นชอบไปจนแก่เฒ่าเข้าใจไหมพวกคุณเข้าใจสิ่งที่พี่พูดไหม จำไว้นะว่าถ้าพวกคุณรักศิลปินดาราที่พวกคุณชื่นชอบจากใจจริง พวกคุณต้องรักในสิ่งที่เขาเป็น และเคารพการตัดสินใจของเขาไม่ว่าเรื่องอะไร แน่นอนว่าเราไม่มีทางรู้หรอกว่าสิ่งที่เขาตัดสินใจไปแล้วนะมันจะออกมาแบบดีหรือร้ายยังไงแต่อย่าไปบังคับให้เขาเป็นในแบบที่พวกคุณอยากให้เขาเป็น เพราะคุณเป็นแฟนคลับเขาไม่ใช่เจ้าชีวิตเขา และในโลกนี้มันไม่มีใครเป็นเจ้าของชีวิตใครเว้ย ไม่ว่าเมื่อไหร่นะที่พวกคุณมีความคิดที่อยากให้พวกเขาเป็นแบบที่พวกคุณอยากให้เป็นนะ พวกคุณก็ลองคิดดูว่าในทางกลับกันถ้าพวกคุณเป็นเขา พวกคุณจะทำมันได้ไหม พวกคุณอยากจะให้เขาเป็นแบบนั้นพวกคุณอยากจะให้เขาเลิกกับแฟนพวกคุณไม่อยากให้เขามีแฟนบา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  พวกคุณทำมันได้เหรอ ศิลปินดารานักแสดงทุกคนเขามีหน้าที่แสดงผลงานออกมาให้พวกคุณทุกคนได้ดู เขาไม่ได้มีหน้าที่ทำตามในสิ่งที่พวกคุณอยากให้เขาทำเว้ย พวกคุณควรรักเขาแบบไม่มีเงื่อนไข เหมือนกับที่เขาก็รักพวกคุณอย่างไม่มีเงื่อนไขน่ะ มันคือการรักกันที่ต่างคนต่างให้กำลังใจกันเป็นพลังของกันและกัน อย่าไปทำอะไรที่มันซับซ้อนจนดูยากเกินไปที่จะดำเนินชีวิตอะ พวกคุณรักศิลปินดาราคนไหนก็แค่คอยติดตามผลงานเขา คอยให้กำลังใจคอย support เพื่อให้เขาได้มีพลังมีแรงที่จะสร้างสรรค์ผลงานคุณภาพออกมาให้พวกคุณได้ดู อย่าไปบังคับให้เขาทำในสิ่งที่พวกคุณอยากให้เขาเป็น เพราะมันจะทำให้พวกคุณกลายเป็นแฟนคลับที่ โคตรใจร้ายเลย